พี่ธิดาจำขนมฟอร์จูนคุกกี้ได้ไหมคะ ที่พี่วรังเคยบอกว่า พี่ธิดาทำกับพี่วรังตอนก่อนจบม หก ค่ะ
อ๋อ คุกกี้ที่ใส่ข้อความข้างในได้ใช่ปะ จำได้จำได้
พี่ธิดาช่วยลองดูสูตรอีกครั้งได้ไหมคะ หานี้อยู่ใช่ไหมคะพี่ธิดา
ปรางคือ พี่
ปางขอโทษค่ะพี่ธิดา ปางขอโทษที่ ปางไม่รู้ว่า พี่ธิดาชอบพี่วราง ปางขอโทษที่ทำให้พี่ธิดาเสียใจ ปางขอโทษจริงๆค่ะ
ปราง ปรางไม่ได้ผิดอะไรเลย มันก็แค่ อดีตที่ผ่านไปแล้วอะ อีกอย่างนึงนะ ความรู้สึกที่พี่มีให้วรางอะ มันก็เป็นแค่ รักแบบเพื่อน แล้วก็ความหวังดีเท่านั้นเอง
แต่ถ้า ปางไม่คบกับพี่วราง
ทุกอย่างก็จะจบแบบเดิม เพราะว่า พี่ก็คง ไม่ได้มีความกล้าจะบอกความรู้สึกให้วรางรู้หรอก แต่ปรางรู้อะไรไหม พี่อะดีใจที่สุดเลยนะ ว่า น้องรักของพี่ กับเพื่อนสนิท มีความรักดีๆให้กัน เห็นไหมมีแต่เรื่องดีๆ ไม่เห็นมีอะไรน่าเศร้าเลย พี่ต่างหากที่ต้องเป็นคนขอโทษ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ปรางไม่สบายใจ แล้วก็คิดมากแบบเนี้ย พี่ขอโทษนะ